สมมติว่าเรามีในชาตินี้เป็นนิสัยคนขี้โกรธ ใครพูดอะไรมาก็โกรธพูดอะไรมาก็โกรธ สิ่งไม่พอโกรธก็โกรธ สิ่งนี้เรารู้แก่ใจตัวเองว่าเราโกรธง่าย หงุดหงิดง่าย ถ้าเป็นอย่างนี้เราจะปรับนิสัยตัวเองว่าจะสร้างนิสัยตัวเองให้เป็นคนไม่โกรธได้ไหมได้ สร้างได้ เราก็ต้องอดทน อดทนเต็มที่ ถึงคนนั้นจะว่าให้เราสิ่งที่ไม่เหมาะสมต่างๆอดทน ตัวอย่างว่า ผู้เป็นผัว ว่าให้เราเป็นเมียว่าให้เมียเนี่ย บางสิ่งบางอย่างก็ว่าเสียเหมือนกันเราก็ต้องอดทนเอาไว้ ถือว่าคำว่าของเขานั่นน่ะ เป็นคำว่าที่เสริมสร้างบารมีให้เรามีความแข็งแกร่งขึ้น ถ้าเขาไม่ว่าให้เราอย่างนี้เราก็ไม่ได้อดทนนี่แน่มันมานี่เอง มีประโยชน์จริงเลย ถ้าคนมีปัญญาที่ดีแล้วเนี่ยคำที่เขาด่าเขาว่าเราเนี่ยแสดงว่าเขาให้บารมีกับเรา เป็นผู้เสริมสร้างบารมีให้แก่เรา เขาสร้างความอดทนให้แก่เรา ถ้าเขาไม่ว่าให้เราอย่างนั้น ก็ไม่ได้อดทนอะไรเลยขันติแล้วก็ไม่มี นี่เป็นวายอย่างหนึ่งก็ต้องคิดอย่างนี้ ฉะนั้นผู้บุคคล ที่ด่าคนบ่อยๆส่อเสียดกันบ่อยๆนั่นแหละบุคคลไปเสริมสร้างบารมีคนอื่น ให้คนอื่นเขา สิ่งคำพูดมาเนี่ยไปสร้างบารมีของเขาให้มีความเต็มเปี่ยมขึ้นง่ายๆระวังให้ดี ไม่ใช่ว่าตัวเอง ดีกับคนนะ ตัวเองได้เปรียบคนไม่ใช่อย่างนั้นตัวเองเสียเปรียบคนทั้งขึ้นทั้งลง เพราะอะไรตัวเองไปเสริมสร้างบารมีคนอื่นเขา ไปด่าเขาว่าตัวเองได้ดีกว่าเขาได้ยังไง ว่าตัวเองมีอำนาจบาดใหญ่กว่าเขาได้ยังไง นั่นแหละคือว่าไปเสริมสร้างบารมีให้คนอื่นเขาโดยตรงนั่นเอง แต่คนที่เอาบารมีเขาอดทนไปอดทนไปเอาไปมาผลดีเกิดขึ้นจากอะไรเกิดขึ้นจากบุคคลที่อดทน